สวัสดีจ้าทุกๆคนสวัสดีจ้า มื้อนี้หนาวหนาวพี่น้องมื้อนี้วันหยุดเนาะจ้านางก็ว่าสิเอาลูกชายไปอาบน้ำเด้พี่น้องเอาลูกชายหลาไปอาบน้ำเนาะ อ่า อากาศหนาวหิมะตกแต่ว่าละลายเบิดแล้วพี่น้อง Hi คุณจาน
Hello.
Hi เดี๋ยวดาสิพาลูกชายหลาไปอาบน้ำเนาะจ้ะแล้วก็สิไปช้อปปิ้งหาแนวกินเนาะจ้ะวันหยุด มื้อนี้ท้องฟ้ากะไอ้เมื่อคืนนี่หิมะตกพี่น้อง แต่ว่าตกบ่แห้งเนาะลุกขึ้นมายามเช้าเห็นหิมะปกคลุมต้นไม้สวยมาจักหน่อยย่อยปอกแป๊กปอกแป๊กเบิดแล้วพี่น้องบ่มีหิมะแล้วแม้ตั้งแต่พื้นดินก็ละลายเบิดเนาะจ้ะแต่ว่าพูนอยู่เทิงฟ้าพี่น้องเดี๋ยวดาให้เบิ่งเนาะ เนี่ย ฟ้าท้องฟ้าจ้ะพี่น้องฝนปนหิมะเนาะจ้ะพี่น้องมื้อนี้อากาศ แต่ว่าอากาศแบบนี้บ่ดีเด้อพี่น้องเฮ็ดให้เฮาไข้ไวเฮ็ดให้เฮาไข้ไวเนาะจังไดก็รักษาสุขภาพไปนำกันจ้าพี่น้องเดี๋ยวไปช้อปปิ้งนำกันเนาะจ้า สวัสดีจ้าทุกๆคนเนาะจ้าหลังจากดาอันไปซื้อของเนาะจะว่าสิไปล้างรถแหม่พี่น้องฝนตกแหม่ก็เลยบ่ได้ล้างรถเนาะเพราะว่าล้างไปก็สกปรกคือเก่าดาก็เลยซื้อของจ้ะกะมาฮอดบ้านแล้วก็อยากมาอ้างพี่อ้างน้องมืดแล้วเด้อพี่น้อง เพราะว่าช่วงนี้อันยามหนาวเนาะจะมืดแล้วเร็วพี่น้องจ๋าห้าโมงแลงก็มืดอืดตื้อแล้วเนาะสิมาอ้างพี่อ้างน้องยุคประหยัดเนาะจ้ะว่าอันดาได้หยังแน่เนาะจะมาสำหรับเฮ็ดอาหาร ดาบ่ได้ไปช้อปปิ้งดูเด้อพี่น้องหมากแตงหมากแตงได้สิตำหมากแตง อ่าดาจะไปช้อปปิ้งอาทิตย์ละเทื่อหรือบางทีสองอาทิตย์ก็จังไปเทื่อนึงเนาะจ้ะ สำหรับดาเนาะเนี่ยดาได้ของถูกเด้อจะยุคประหยัดแต่ซื้อของถูกเนาะ อันนี้บ้านเฮาเอิ้นไอ้ แครอทขาวบ่ <laughs> ภาษาไอจีนไอแคนโทนีก็จะว่าปะลอปะเนาะไอดาก็ลืมชื่อว่าบ้านเฮาเอิ้นหยังเนาะจ้ะ อันดาซื้อนี่มาว่าสิมาอันต้มจืดพี่น้องต้มจืดเนาะจ้ะดาซื้อมาเนี่ย เขาลดราคาเนาะแพ็คหนึ่งกันเหรียญยี่สิบเซนต์พี่น้องเหรียญยี่สิบเซนต์เนาะ แต่ว่าหากแม่นเขาบ่ลดราคานี่ก็เสียนเขาจะขายเป็นปอนด์เนาะจ้ะปอนด์หนึ่งก็ประมาณสองเหรียญเนาะนี่ก็ประมาณสองปอนด์เนาะก็ก็ซ้ำว่าครึ่งราคาเนาะ ดาได้มักแตงจ้ะมักแตงมักแตงอันนี่ถือว่าถูกเนาะจ้ะมื้อนี้นี่สี่สิบห้าเซนสี่สิบห้าเซน คิดเป็นเงินไทยประมาณสิบห้าบาทโอ้คิดเป็นเงินไทยก็แพงอยู่เด้อแหละเนาะพี่น้องถือว่าแพงอยู่ เราไอแต่ว่าคือว่าอยู่เมืองนอกเนาะปลูกเองบ่ได้ช่วงนี้อากาศยังหนาวซื้อกินก็ถือว่าถูกจ้ะซ้ำนี่เนี่ยผักกาดหินพี่น้องผักกาดหินเนาะจ้ะ ผักกาดหินนี่ก็ขายเป็นปอนด์คือกันเนาะจ้ะ ปอนด์ละเหรียญยี่สิบหกสตางค์เนาะจ้ะทุกคนจ้ะ อันนี้ ก็ประมาณสี่สิบบาทเด้อจ้ะคิดเป็นเงินไทยเนาะประมาณสี่สิบบาทเพราะว่าอันปอนด์กว่าๆเนาะ ไอเหรียญหนึ่งก็สามสิบเนาะจ้ะปอนด์กว่าๆก็ประมาณสี่สิบ อันนี้ก็เป็นใบผักพี่น้องเขาตัดแต่ใบมาขายเนาะจ้ะเฮ็ดแบบนี้เขาก็จะได้ขายเป็นโดนๆเนาะเพราะว่าหากตัดต้นก็ตัดเทื่อเดียวเขาก็ฉลาดได้ตัดแต่ใบมาขายแล้วก็ใส่ปุ๋ยใส่อันฝุ่นให้ปงใหม่เนาะจ้ะก็จะได้ตัดขายอยู่เรื่อยๆอันนี้ก็เป็นผักกาดเฮียนอีกชนิดหนึ่งเนาะจ้ะอันนี้ไอ้ก็ประมาณสี่สิบบาทที่กันเนาะจ้ะราคาซ้ำกันเนาะปอนละเหรียญไอ้ยี่สิบหกสตางค์เนาะจ้ะ เนี่ย ก็เป็นผักนี่พี่น้อง บ้านเฮาเอิ้นคะน้าเนาะใบคะน้าคือกันพี่น้อง เขาตัดแต่ใบมาขายคือกันเนาะจ้ะนี่ใบคะน้าเนาะ ใบคะน้านี่ก็ประมาณสี่สิบบาทคือกันเนาะจ้ะพี่น้องสามอย่างนี่ก็ไอ ประมาณร้อยสามสิบ นี่ประมาณร้อยสามสิบ บ้านเฮาถูกหรือแพงก็บ่รู้เนาะแต่ว่าคิดว่าบ้านเฮาอาจจะถูกกว่านี้เยอะเนาะจ้ะแต่ว่าอยู่เมืองนอกเนี่ยกินซ้ำนี่ก็ถือว่าดีพี่น้อง นี่เนื้อเนาะจ้ะเนื้อดาได้ไก่พี่น้องขาไก่ ขาไก่ได้ดาก็สิมักแล้วก็สิทอดหรือว่าสิย่างสิอบไว้แล้วก็เอาไปกินเนาะจ้ะช่วงนี้ดาเบื่ออาหารแม่พี่น้องกินตั้งแต่อันกับบ่ค่อยบ่กินข้าวมาเป็นอาทิตย์กินแต่ผักกินแต่กับเนาะ อันนี้ ถือว่าถูกได้พี่น้องเพราะว่าไอ้ ปอนละแปดสิบเก้าเส้นเนาะจะถือว่าถูกสำหรับดานะ ไอ้นี่ห้าเหรียญสิบห้าเส้นดาถือว่าถูกนะห้าเหรียญสิบห้าเส้นเดี๋ยวดากสิมักเนาะจะเฮ็ดวิดีโอแล้วดากสิมักแล้วเตรียมเนาะจ้ะ เนี่ยแนวถูกแนวหนึ่งพี่น้อง ดาได้เนี่ย อันนี้ดาซื้อลดราคาที่กันแม่บ้านเฮาแม่นเอิ้นส้มโอน้อยอยู่บ่พี่น้อง อันนี้เหรียญเก้าสิบเก้าเส้นเนาะจ้ะอันนี้ประมาณหกสิบบาทดาถือว่าถูกเดี๋ยวเดี๋ยวดาเฮ็ดวิดีโอแล้วดาก็จะแกะเนาะจะแกะแล้วก็เฮ็ดพริกเกลือกินกับแม่พี่น้อง เนี่ย แกะกินกับพริกเกลือเนาะ อันบักฮุงแพงพี่น้อง บักฮุงแพงเนาะดาเลยซื้อนี่พี่น้องจ้า เนี่ย ถูกก็บักฮุงมันหยังมักแอปเปิลพี่น้องมักแอปเปิลเบิ่งในถุง ถุงใหญ่ซ้ำใดว่าเทียบใส่กับตัวดาเด้อพี่น้องเลย นะ อันเนี้ย เนี่ย ติดตัวดาได้เลยแม่พี่น้องจ้ะ อันนี้บักแอปเปิลอันที่เขาลดราคาเนาะเพราะว่า เขาเอาของเก่าออกแล้วเขาเอาของใหม่มาเนาะจ้ะเพราะว่าในห้างนี่เขาจะโละของเก่าออกเนาะจ้ะ ดานั่นน่ะนิสัยแปลกอย่างหนึ่งดาบ่มักกินแอปเปิลสดพี่น้องแอปเปิลนี่ดาจะมักกินแอปเปิลที่สุกแล้ว หรือว่าที่เก่าแล้วเนาะเนี่ย แอปเปิลเนาะจ้ะรุ่นนี้รุ่นที่ดามักสดๆดาบ่มักซื้อมากก็วางไว้เป็นอาทิตย์กว่าดาจะกินเนาะ เนี่ยไอ้มะละกอแพงบักฮุ่งแพงพี่น้องดาซื้อบักฮุ่งหน่วยหนึ่งอาทิตย์ที่แล้วเนาะหน่วยหนึ่งประมาณห้าเหรียญพี่น้องห้าเหรียญก็ประมาณ อ่า ร้อยห้าสิบเนาะ เพราะว่าไอ้ สิบเหรียญก็สามร้อยแม่นบ่ล่ะสามร้อยสี่สิบอีกต่างหากพอได้เนี่ยเรทเงินแพงเนาะจ้ะมักฮุ่งแพงมักแอปเปิลนี่อันดาซื้อถูกกว่าบักฮุ่งพี่น้องดาตำแอปเปิลกินเนาะจ้ะ อีกอย่างหนึ่งแอปเปิลนี่ดาสามารถเฮ็ดได้หลากหลายเนาะจะเฮ็ดสลัดก็ได้ ตำอัน ส้มตำแอปเปิลก็ได้เนาะจ้ะพี่น้อง แถมเฮ็ดน้ำแอปเปิลก็ได้เนาะเฮ็ดพายแอปเปิลก็ได้เฮ็ดได้สารพัดเนาะจ้ะ ดาก็เลยซื้อแอปเปิลเนาะ แอปเปิลถุงนี่ดาก็กินเป็นอันครึ่งเดือนพุ่นละพี่น้องเนี่ยถุงบักย้อยนัก แอปเปิลถุงนี้เท่าใดบ่ติ แอปเปิลถุงนี่แปดเหรียญพี่น้องแปดเหรียญ แปดเหรียญคิดเป็นเงินไทยเท่าใดอันประมาณสองร้อยกว่าๆเนาะจ้ะพี่น้องบ่ถึงสามร้อยซ้ำดาถือว่าถูกเนาะ ถูกบ่แม่นหยังถูกย้อนเขาลดราคาย้อนเขาโละเขาของเก่าออกเอาของใหม่มาลงเนาะจ้ะ หากแม่นบ่แม่นจั่งซั้นก็บ่ถูกแบบนี้ดอกจ้ะพี่น้องจ้ะแต่ว่ายุคนี้ยุคประหยัดต้องกินถูกไว้ก่อนเนาะอีกอย่างหนึ่งที่ดาซื้อเนาะจ้ะ นี่พี่น้อง ที่ดาซื้ออีกอย่างหนึ่งเนาะจ้ะอันเครื่องในไก่เนาะจะตับไก่แม่พี่น้องตับไก่เนาะจ้ะ ไอ้ดาคิดว่าเพราะว่าตับไก่อยู่นี่สำหรับดาดาว่าหวานหวานเด้อพี่น้องเดี๋ยวดาต้องมาดัดแปลงว่าจะเฮ็ดจั่งใดกินเนาะจ้ะเตือนแต่ว่านี่เป็นไอ้ที่เขาแช่แข็งเนาะจ้ะยังแข็งอยู่ดาซื้อของเล่น ไปให้หลานนำจ้ะทุกคนซื้อของเล่นเนาะจ้ะนิดๆหน่อยๆ สำหรับวันเกิดคุณหลานเนาะเนี่ยดาซื้อนี่เนาะจ้ะทุกคนจ้ะ สำหรับหลานเนาะจ้ะหลานน้อยอายุประมาณห้าปีดาบ่ได้ซื้อของชิ้นใหญ่ชิ้นแพงบ่ว่าชิ้นใหญ่ชิ้นแพง กะซื้อไว้สะสมเนาะจ้ะชิ้นน้อยๆแบบนี้ก็ซื้อแล้วก็เล่นโลดเนาะจ้ะเนาะ เนี่ยเลโก้เนาะจ้ะ Speed เอ่อแชมเปี้ยนเนาะจ้ะเนาะทุกคนจ้ะ เนี่ยก็คือของขวัญให้หลานเนาะจ้ะ แล้วนี่ก็อีกชิ้นหนึ่งเนาะจ้ะเพราะว่าหลานนี่เป็นคนมักเล่นเกมเนาะจ้ะ เล่นเกมดาก็เลยซื้อนี่พี่น้อง ซื้อคาดให้เนาะจ้ะเดอะไมแม่พี่น้องเดอะไมเนาะจ้ะ อ่าก็มี ระเบิดทเวลบ่ เดี๋ยวมาเนาะจ้ะ เป็นคาดเนาะจ้ะเป็นคาดหลานเพิ่นมักเล่นในพี่น้อง ดาก็เลยซื้อ ไอเดี๋ยวจะไปแพ็คใส่เนาะจ้ะเพราะว่าอาทิตย์หน้าอาทิตย์ในนี่ก็เป็นวันเกิดของเพิ่นเนาะ เนี่ยก็เป็นของนิดๆหน่อยๆจ้ะทุกคนจ้ะ ยุคประหยัดเนาะจ้ะจังใดก็ พยายาม ประหยัดไว้ก่อน อย่างหนึ่งนิสัยเฮาประหยัดอยู่แล้วมายุคนี้ยุคต้องประหยัดกว่าเก่าก็แฮ่งต้องประหยัดกว่าเก่าเนาะจ้ะทุกคนจ้ะ พี่น้องจ๋านี่สิ่งที่ดาได้อีกสิ่งสิ่งหนึ่งเนาะจ้ะนอกเหนือจาก ผลไม้นอกเหนือจากผักจากไก่แล้วดาได้ต้นไม้พี่น้องสำหรับคนรักต้นไม้เนาะจ้ะเนาะ ไอ ดาว่าสิซื้อไม้ด่างแม่พี่น้องไม้ด่างเนาะจะจอบแล้วจอบอีก เขามีขายเนาะจ้ะไอ เป็นเบี้ยน้อยๆเบี้ยละหกสิบเหรียญพี่น้องดาว่าแพงแม่อันมื้อนี้คิดว่าจังใดก็สิไปเอาละจอบเบิ่ง สองสาม เดือนแล้วราคา หกสิบเหรียญที่เก่ามื้อนี้ดาตัดสินใจแล้วเตรียมเงินแล้วไปซื้อ เปิดพี่น้องราคาขึ้นแปดสิบเหรียญว่าซั่นแหม่ก็เลยตัดใจบ่ซื้อเนาะจ้ะเดี๋ยวกลับไปเมืองไทยค่อยไปลอยเหรียญอยู่เมืองไทยเพราะคิดว่าเมืองไทยราคาคือคือสิบ่แพงปานนั้นเนาะจ้ะเนาะ จังใดดาก็ได้ต้นนี้มาจ้ะพี่น้องจ้าต้นนี้ราคาสิบสองเหรียญพี่น้อง เอ่อ สิบสองเหรียญกับประมาณในสามร้อยกว่าๆเนาะ สี่ร้อยแปดสี่ร้อยเนาะจ้ะคิดว่าเนาะจ้ะเนาะกะอันเพิ่มสีสันจักหน่อยเพราะว่า ต้นไม้ที่ดามีมีแต่ใบสีเขียวเนาะจ้ะแต่ว่านี่ก็มีหลากสีหลายสันเนาะเป็นการเพิ่มสีสัน ต้นไม้ที่ดามีนี่เป็นไม้ไอ้มงคลเป็นไม้ไอ้ฟอกอากาศเนาะจ้ะหามีอยู่ในห้องนั่งเล่นก็เพื่อฟอกอากาศเนาะจ้ะจังใดดาก็ขอขอบพระคุณทุกการรับชมทุกกำลังใจเด้อจ้าฮักกันน้อยๆฮักกันโดนๆฮักกันหลายๆกะอันจังใดกะผู้เฮ็ดคลิปวิดีโอก็ขอให้คลิปปังๆร่ำๆรวยๆและผู้ใดบ่ได้เห็นคลิปเป็น เอฟ ซี ก็ขอให้ร่ำๆรวยๆถูกหวยรวยเบอร์มีสุขภาพที่ดีๆเด้อจ้าแล้วก็พ้อกันคลิปต่อไปคลิปใหม่คลิปต่อไปบ่รู้ว่ามื้อใดแต่ว่าก็จะพยายามเนาะจ้ะเสียงก็ยังคือเก่าจ้ะพี่น้องแหบๆแห้งๆเสียงแหบอยู่แล้วแหบๆกว่าเก่าแต่ว่ากะ เลือกบ่ได้เนาะจ้ะในเมื่ออันเกิดขึ้นแล้วเสียงก็แก้ไขบ่ได้แล้วก็ต้อง แบบนี้แหละจ้ะทุกคนจ้ะต้องทนอยู่แบบนี้เนาะจ้ะเนาะแต่ว่าก็บ่เป็นหยังสุขภาพสำคัญกว่าเสียงเนาะจ้ะ จังใดก็ทนฟังแล้วก็ให้กำลังใจสำหรับดานี่เด้อจ้ะขึ้นฮอดหมู่ขึ้นฮอดพวกขึ้นฮอดทุกคนรักกันทุกคนนะจ๊ะแล้วพ้อกันคลิปต่อไปบ๊ายบายจ้า